สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับคลิปนี้พาทุกคนมาเดินชมภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับผม ซึ่ง ช่วงนี้นะประเทศไทยก็ถือว่า เป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกนะครับผมสำหรับการท่องเที่ยวนะสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวประเทศไทยก็หายห่วงนะครับผม ข้างหน้าก็จะเป็นศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะข้ามไปฝั่งโน้นนะ นักท่องเที่ยวเยอะเลยทุกคนใครบอกว่านักท่องเที่ยวไม่มานะก็ แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่นักท่องเที่ยวที่เข้าแบบ เป็นทัวร์นะอันนั้นนะ คือลดจริงทุกคนไม่มาจริงนะ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่แบบ มาด้วยตัวเองนะเขาก็มาเหมือนเดิมนะครับผม ครับข้างหน้าก็จะเป็นศาลท้าวมหาพรหมเอราวัณแล้วนะครับผม ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ถ้าได้มากรุงเทพนะสายมูนะครับผมนะก็ต้องมาที่นี่นะครับผม ครับจุดนี้ก็จะเป็นโรงแรมเอราวัณแบงคอกนะครับ ส่วนก็จะพาทุกคนเดินชมภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติครับผมจุดนี้ นะครับ
เวลาเราไปกินเราต้องเพิ่มเส้น
แถวนี้ทุกคนบอกเลยว่า สวยงามสว่างไสวครับผมตอนกลางคืนนี่สวยเลยล่ะ แถวนี้ก็จะเต็มไปด้วยแบบ ห้างสรรพสินค้าโรงแรมที่พักอาศัยนะครับผม ก็จะเป็นย่านกลางเมืองนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นแบบนักท่องเที่ยวเยอะเลยล่ะนะครับผม ห้างนี้สวยนะทุกคนดู เกสรอมรินทร์นะครับ ก็มีทางเชื่อมเข้าห้างโดยตรงเลยทุกคน แล้วก็ห้างนี้พิเศษนะครับผมนะมีคาเฟ่หลุยส์วิตตองนะครับผม เนี่ยครับสวยมากทางเข้าห้างเขาทุกคน สามารถเข้า ชั้นนี้ได้ชั้นระดับพื้นถนนแล้วก็ ชั้นสกายวอล์กทางเดินเชื่อมเข้าได้เดินนะครับ คือสวยมาก ตอนนี้ก็มาถึงBTS ชิดลมครับผม ทางขึ้นชิดลม ส่วนว่าประเทศไทยนี่ก็ปลอดภัยจริงนะเพราะว่าศูนย์ก็ไล่ไปเที่ยวหลายๆสถานที่ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพนี่ก็ ไปมาเกือบหมดทุกที่แล้วนะครับผมแล้วก็ไปต่างจังหวัดนะ ก็ไม่ได้มีอะไรแบบเกิดขึ้นกับเรานะก็คือแบบ มันแบบเที่ยวแบบชิลๆเที่ยวแบบสบายๆอ่ะทุกคน นะครับผม นะครับ แต่ถ้าจะเปรียบเทียบกับ ประเทศที่แบบ อันตรายเนี่ยคือแบบคนละโลกกันเลยทุกคนนะกับประเทศไทย นะ นะครับ เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยว เดินกันแบบไม่ขาดสายนะทุกคน เพราะว่าแถวๆนี้นักท่องเที่ยวเขาก็มา พักเยอะนะครับผม แถวๆหลังสวนนี่คือแบบ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวเลยละนะครับผมข้างหน้านี่ก็จะเป็นถนนหลังสวนแล้วนะครับ นะครับผมนี่คือถนนหลังสวนนะครับผมเลี้ยวขวาเป็นถนนหลังสวนนะครับตรงไปก็ จะไป สถานี เพลินจิตนะครับผม BTS เพลินจิตตอนนี้ศูนย์อยู่ที่BTS ชิดลมนะครับผม เดินต่อทุกคน อยากให้ทุกคนดูภาพบรรยากาศนะแบบ เดินในย่านนี้ตอนกลางคืนเป็นยังไงนั่นเองครับผม คือในช่วงเวลา ทุ่ม2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่ก็ยังมีผู้คนมาเดินกันแบบเรื่อยๆนะครับผม คือไม่ได้เงียบนะแถวนี้ ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยล่ะ นะครับซ้ายมือฝั่งโน้นจะเป็น Central Embassy นะครับผม ห้าง Central Embassy แล้วก็ Central ชิดลมเนี่ยเป็นห้างที่ หรูมากทุกคนขายของแบรนด์เนมแบบ เกือบทุกอย่างเลยอะทุกคนนะ ทุกคนเรามาดูจุดนี้กันต่อนะครับผม ว้าวทุกคนตอนกลางคืนนี่สวยมาก นี่คือสำนักงาน One City Center นะครับผม สวยจริงๆ จุดนี้คือ หน้าสำนักงานกรุงศรี กรุงศรีแบงก์ ทุกคนตัดกับถนนวิทยุนะครับผม นี่คือถนนวิทยุ ว้าว สวยมาก สวยจริงๆ ว้าว ทุกคนสวยจริงทุกคน โอ้